โอ้โหวันนี้มาซื้อปูนะครับ
ร้านไหนนะเนี่ย
ปูบองเบิร์ดฮะ
จ้ากินนะ ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้
ตอนรับสงกรานต์ก็ต้องเอาไว้เดี๋ยวไม่มีนะครับนี่ครับ
พาแม่มาดูละ
แม่ไปชุมพรละ
ปูม้านะฮะ
ไปทำอะไรที่ชุมพรล่ะ
เขาไปขายของเขาแล้วเขามาวันนี้แหละ
โอ้เห็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียด้วยนะวันนี้
อ๋อเขาไปอยู่นู้นแล้ววะ
นะ ตัวเมียเยอะครับตัวเมียเยอะ
เรียกเขามาก็ไปขาย
วางไว้ไปโชว์
นี่ตัวเมียนี่เราลอยเฮีย
อ๋อ
โอ้ตัวนี้กั้งมีกั้งอะไรไม่
เดือนเลย
ฮะ
รู้ตัวเป็น
นั่นน่ะมีก้าง
ให้ได้
เป็น
ตัวเล็ก
ปะมีตุ๊กตา
โอ้ยกั้งเล็ก
ไม่มีตุ๊กตา
ๆเอาเออเอาหยิบใส่ตรง
เน่อย่ายะแล้วใครว่างปูตุ๊กตาวาง
นี่ปล่อยลงน้ำไปเลย
เอากี่โลอะค่ะ
นี้มันก็ไม่รู้
เนี่ยหมดเนี้ย
เอาหยิบใส่หยิบใส่ไปเลย
ช่างทั้งกระช่างเลย
เพราะ
อ๋อเอาทางกันเลย
เอาทางใต้ช่างเลย
เออเอา
เออ
ทำพริกเกลือ
สั่งได้ป่ะนะ
มันจะช่างได้ไหมนี่มันเกินแต่ช่าง
ฮะ
ทำพริกเกลือ
ไหมอะ
เกิน
เอาเอาเอาสั่งทุกสั่งทุก
ถ้าเกินแต่ช่าง
เกินมั้ง
นี่เย้งมึงเดินนัดทำไมจะเอาไปเอาละปูมึงทำบิ๊กสาวไปด้วย
เอาเท่าที่มันช่างได้อะ
อะ
มึงอ๋อ
ทิ้งเอาพรุ่งนี้
มีมี มอบเงินนั้นไปเลยร้อยแปด
เอาพรุ่งนี้
มันจะเด้งป่ะอะ
เออ
สองร้อยแปดมอบนะ
มีไซส์เล็กด้วยนะ
อยากกินปูพรุ่งนี้สามร้อยอยากกินปูสองร้อยแปดวันนี้ละพี่แรก
ไม่มีเหรอเฮีย
เดี๋ยวแล้วค่อยๆวางนะเดี๋ยวมันจะเกิน
เพราะว่า ไม่มีใครเยอะแล้วก็
นะ
เอาวางไว้
แล้วทีนี้ยังมีแค่
เกินมันเกิน
ปล่อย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 
นี้ยังใหญ่บัตรก็ไม่มีแล้ว
ปล่อยได้เฮียปล่อยเลย
ไว้ได้อะ
เอาเอาเอาพร้อมตัวไป
เอา
มีเอาก็ให้ใหญ่บัตรได้กินมั้งนะ
เราจะกินเยอะ
ยะเที่ยวอย่าให้มันกินนี่
เออ
แถมมังเลยแถมมังเลย
เราเดี๋ยวนี้
เออใจเออสิบห้าโลก็เดี๋ยวไปหัก
วายซ้ำมันโชว์งานก็
ๆเขาไปโชว์งานได้
กับเข่ง เดี๋ยวสั่งเข่งไงก็
ได้ไหม
อีอีอีโลลงมาสิบห้าโลเลย
โอ้โหกินคนเดียวนอน
เออเออ
พี่ดอย
คนเดียว
โอ้
เราเอาไป
มาสิบ
ครึ่งเดือน
กินสองโลก็พอปะ
ห้าโล ยังยังยังเป็นอีสามสองสามตัว
อ๋อ นี่ในโจ๊กขัดอ๋อนี่นะ
เอาเอาเอาอี
เนี่ยมีนี่มี
อี อีอีอี
ไอ้
อ้าว
ไอ้
พอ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 
ป้าแต้วยิบไป
อ้าวอ้าวอ้าวเดินมา
ได้ละ
แล้วอันอันนี้เท่ากับเดี๋ยวต้องชั่งเข่ง
สิบห้า สิบห้าโลก็เอา
อืม นี่ไงไปต้มกินเองเนี่ย
สั่งไง โลสามไปพี่สั่งปูโลสามมาใส่หายก็เลยสิบสามโล
ค่าเข่งอะนะค่าน้ำหนักเข่ง
เข่งนี่โลสามขีด
อ๋อก็ต้องเอาปูโลสามใส่เข้าไป
เอาสั่ง เออ สั่งปูโลสามขีดก็ใส่ไปเออ
โลสาม
เอาเอาเข่งที่ยิบลุงมาแล้วเต้
เป็นสิบห้าโล
ห้าโล
ที่ยี่ไปก็สามกิโล
แล้วยิบไป
โลสามไป
ยักกิน
พอดี
โลสามขีด
ก้าหน่อย
แล้วมั้งนะ
พอดีผมสั่งไปยี่สิบโลนะฮะ
จิ้มพริกเกลือเนาะ ให้ติ๊บหรอมั้ง
ไอ้
เออเออมันนิดหน่อย
ไอ้ก้องตัว
ได้ได้ได้
ไปเลย
นี่ได้
นั่นแหละ
อ่า
มดเนี้ยนะ
อ่า
หมดนี้แล้วก็อีกห้าโลไม่ถึงยี่สิบที
ตัวอะไรอ่ะ
พอพอมายี่สิบอ่ะอ่า
อ๋อเอาหนูอีฮัลโลโอเค
เอากิโลนะ
เอาสองกิโลก็
เออเอาสิไปมา ห้าโล
เออเอาพัดนี้นะเขาเอาแบบพัดกินทั้งนั้นลูก
เนี่ยนะ
เอาไปนั้นเอาไปไว้เรือไว้หรอก
เฮ้ยเราหายไปในตัวแล้วอ่ะ
อ๋อ
เอา
เอา
เอาตัวนี้
แล้วยิบออกไปไหนน้อง
เอายาเอาเอาเองมันสวย
ยาเอง
เอาไปให้เขา
มันไม่สวยมันไม่สวยก็อย่าไว้รถ
ก็มีการช่วยก็มีช่วยด้วยนะ
จ้า
คนมัน
ไว้ไว้ไม่ได้รถนะ
จะเลื่อยยังไงล่ะเหนือเมื่อกับพื้นแล้วก็ไม่ได้หรอก
ต้องตัวใหญ่ๆหน่อยนึงเนี่ยเนี่ยเฮีย
โอ้เอาไปทำอะไรครับกั้งตัวนี้เดี๋ยว
เอาไปตาย
จะอยากกินมา
ตำพริกเกลือนะจิ้มเกลือ
มาเมื่อวานเนี่ยเพิ่งมา
แล้วปูนิ่มมา เอาไปแน่
จะไปพัดกิน
เออนั่น
อ๋อมีปูนิ่มด้วยโอ้เดี๋ยวเรามาดูปูนิ่มนะฮะ
เบิด
นั่นน่ะปูนิ่มมีสองตัวนี่ตัวนี้นิ่ม
เขาเรียกว่าปูนิ่ม
นี่นิ่มแรงอย่างเงี้ย
ไหนดูดิ
แป๊บเลยผัดข้าวนะ
อ๋อ โอ้ยนิ่มจริงด้วย
ผัดข้าวอย่างอร่อย
อ๋อปูนิ่มเนี่ยมันมีทั้งแบบปูปู
มันลอกคราบออกไปแล้วเหรอลูก
ปูดำปูม้าปูม้าก็ก็ก็ลอกคราบได้
อ่า
เออมันลอก
เป็นปูนิ่มได้
ทุกชนิดละปูลูกลอกหมด
ปูทุกชนิดนะปูนา
ปูม้าปูดำ
ปูดำปูขุดก็ลอกคราบนี่ฮะนี่นิ่มนะฮะดูสังเกตดูครับนิ่มมาก โอ้เนี่ย กินได้ทั้งกระดอง
ลอกครับเนี่ย
แต่ป้าเต้ามันได้อยู่ไหม
ทอดกินนะฮะ
ผัดข้าวอย่างอร่อย ไม่ต้องไป
อ๋อ
แกะกระดองแล้วไอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัวนี้
ยังมีชีวิตอยู่
อ๋อตัวนี้ยังไม่ตายแต่มันนิ่มนิดนึง แต่ไม่นิ่มมาก
ยาได้สิบสาม
ยังไม่นิ่มมากเท่าไหร่
ก็ก็
โอ้เพื่อนเพื่อนอย่ามาสิบสาม
ก็มันเริ่มจะแก่แล้วนู่นมันยังออกมันมันลอกยังไงอะนี่มันเก่าแล้วเริ่มจะแก่แล้วเดี๋ยวมันก็แข็งแรง
อ๋อ
ประมาณแดดร้อนๆแล้วเที่ยงมันก็เริ่มแข็งแรง
โอ้นี่นี่นี่กล้ามดูกล้ามก่อนนี่ครับปูนิ่มครับเป็นอย่างนี้นะฮะ กล้ามปูนิ่มนะครับอืม นานๆได้เห็นทีนะครับปูปูม้านิ่มนะฮะ ผมเคยเจอแต่ปูดำนิ่มที่ว่าเขา
ว่ายังไม่มา
เขาขายนะแล้วก็ฟิตนะฮะ ส่วนตัวนี้เป็นปูนิ่ม
อร่อยปะ
แล้วก็ที่นิ่มที่สุดคือตัวนี้
ฮะเป๊
รู้ว่า
อ่ะยี่สิบโลจ้าเฮีย
นี่ครับ โอเคโอเค นี่ครับได้แล้วครับ
มาในกลุ่มจำ
ยี่สิบโลของผมนะได้แล้ว
ไปจังหวัดนะ จังหวัดชุมพรเนี้ยเขาผู้ว่าได้โจงาน
ปูนิ่มครับปูนิ่ม ปูนิ่มจริงด้วยน่ากินจังเลยทอดใส่ไข่น่าจะอร่อยนะครับ
วาง
นิ่มทั้งตัวเลย
เขาเป็นลูกน้องผู้ว่าแล้วกู
เสร็จแล้วแต่มาไม่ต้องมอง
เฝ้าสำนักคนเดียว
พี่จอยตัง
ในบ้านนี้
อะไร ตั้งเดิมนู้นแหละเอารับมาแต่มามาแล้ว
ครับ
อ่าร้อน
เป็นเรื่องเลยอย่าเจ็บจน ไปถ้าเจ็บจนเจ็บมันลำบาก
นี่ครับได้แล้วครับยี่สิบโลของ SunitJo ครับขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับปูบังเบิร์ดครับ
เดี๋ยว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  เฮ้ย
สวัสดีครับ
เอายกนี้ขึ้นก่อน